คนนี้พบกับรายการ sanseapim Eat today วันนี้นะคะพิมมีแขกรับเชิญพิเศษก็คือน้องเพนตอนนี้น้องเพนน่าจะเข้ามาอยู่ในรายการเราเลยนะคะ คลิปนี้เพนจะมาอยู่ในรายการเรา แล้ววันนี้พิมจะมารีวิวไอไอติมรุ่นใหม่ ที่มาจากญี่ปุ่นไอติมไอซ์โนมิตอนนี้มีขายในเซเว่นในไทยแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบาย
นี่นะคะเป็นไอศครีมซองก็จะเป็นแบบ ถ้าเป็นอันนี้เป็นรสองุ่นนะคะ อันนี้จะเป็นรสส้มค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองชิมกันเลย
ของมันเป็นด้วยไม่ใช่ของมันเป็นอยู่นี่
มามามาคุณมาลองชิมอันแรกก่อนค่ะ อืมอืมอืมเอามันแบบเขาเรียกว่าอะไร อันนี้เป็นรสส้มนะคะถ้ามันแบบ
อืม
มันเปรี้ยวค่ะ ความเปรี้ยวๆแบบ แล้วลักษณะรูปของเขามันจะเป็นกลมๆนะคะ
เดี๋ยวกองกลมมากครับ
นะคะ มันกลมๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมอันนี้มากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลมๆสีม่วงๆอากิน
อะไร
ตอนนี้มีขายเซเว่นในไทยแล้วนะคะ อืมเปรี้ยว อ่ะมันไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะองุ่นมันจะไม่เปรี้ยวหรอกมันจะแบบหวาน ความคิดของพิมนะคะพิมรู้สึกว่ารสนี้อร่อยนะคะ อร่อยมากกว่าอันนี้นะคะ มาเดี๋ยวเพื่อนเพนกินมั่ง
อืม เอาเป็นอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
เอาไปเป็นมิว
ลองชิมอันนี้หน่อยครับ ชิมให้คนดูดูหน่อยครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกรุงกริ๊งกรุงกริ๊งให้พิมพ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีด้วย สวัสดีก่อน
อะไรค่ะ
บ๊ายบาย